ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่สวีเดนค่ะ กลับมาถึงสวีเดนแล้วค่ะ ตอนนี้ที่สวีเดน เย็นมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ หนาว ตอนนี้อากาศเช้าค่ะ เจ็ดโมงเช้าที่สวีเดนค่ะ ตอนนี้ อากาศเย็นๆ หนาวมากเลยค่ะ หิมะตกหน่อยค่ะ ตอนนี้ หนาวค่ะ ไม่ได้ทำวิดีโอที่สวีเดนนานเลยค่ะ เพราะไปประเทศไทยมา ตอนนี้สวีเดนเย็นเย็นเลยดูหิมะ หิมะ เช้าเช้าค่ะ อากาศสวยค่ะ แต่เย็นมากเลย ตรงนู้นพระอาทิตย์เริ่มขึ้นแล้วค่ะ เช้าเช้า โอเคนะคะ วันนี้ให้ดูวิดีโอคร่าวๆนะคะ โอเคค่ะ